สวัสดีครับ อยู่กับ บ่าวธนานะครับผมคนเกษตรโบราณสิ่งไทยแลนด์นะครับผม ก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะครับ หลายมื้อแล้วเพราะว่าอากาศบ่ค่อยดีนะครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับ ว่าบ่าวธนาเราเฮ็ดหยังนะครับผม โอ้โหมื้อนี้ก็วันที่30เนาะครับ เลขออกมื้อนี้โอ้ย ปีใหม่เนาะ ก็บ่ได้หยุดได้หยังเนาะครับผม บ่รู้ว่าสิได้เงินบ่เนาะเงินปีใหม่นี่ก็ได้ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับเด้อให้พี่ๆน้องๆนะครับ ที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ อยู่ในอิสราเอลหรืออยู่ในต่างแดนนะครับต่างประเทศครับผม กับแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้กำลังสิ กลับบ้านกลับซองนะครับเนาะไปเยี่ยมยามถามข่าวปีใหม่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องนะครับ ผม บ่าวธนาก็บ่ได้ไปไสหรอกครับอยู่อิสราเอลกลับบ้านบ่ได้นะครับ ผม ต้องหาเงิน เรื่องครอบครัวนะครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนะครับที่ อยากมานำเสนอนะครับ การทำงานของแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลนะครับ ผม บางคนบางพี่บางน้องได้เห็นได้เบิ่งแล้วนะครับ หลายคลิปแล้วที่ผมลงไปนะครับ ก็ เฮ็ดงานก็วนๆซ้ำๆจังซี่แหละครับกับแปลงดอกไม้เนาะแปลงไม้ประดับครับผม มื้อนี้ก็สิ ได้รับมอบหมายจากเฒ่าแก่นะครับ ผมให้ เตรียมถาดเพาะปลูกนะครับ ผม มาครับมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับเตรียมถาดเพาะปลูกนะครับ ถาดน้อยเบอร์7นะครับ จำนวน75ถาดนะครับ ผม นี่ครับ75ถาดครับถาดหนึ่งมี24กระถางน้อยนะครับ นี่ครับ จะแถวละ4นะครับ ถ้าเป็นแถวหลายแบบนี้นะครับ แถวนี้แถวละ4นะครับ พอดีกับตอนนี้เฒ่าแก่บ่อยู่นะครับก็สิถ่ายคลิปไว้ก่อนเพราะว่าบางเที่ยเรามาแต่เช้าก็บ่ได้ถ่ายนะครับ ผมอยากสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ วิธีการทำงานของแรงงานไทยในอิสราเอลของผมนะครับ ของบ่าวธนานี่ คนเกษตรโบราณสิ่งไทยแลนด์นี่ เราเฮ็ดจั่งใดน้อเฮ็ดงานเมืองนอกนะครับ ผม เฮ็ดงานอยู่อิสราเอลเป็นแรงงานไทยอีกคนหนึ่งครับที่ได้ มาใช้ชีวิต มาหาประสบการณ์นะครับ ผม กับพี่ๆน้องๆที่ร่วมชะตากรรมกัน ในอิสราเอลนี่แหละครับผม การอยู่การกินกันเบิ่งการเซาผมก็สิพาไปเบิ่งนะครับอันมื้อใด ที่สบโอกาสผมก็สิพาไปเบิ่งที่พักที่อาศัยนะครับ มีเตาแก๊สมีตู้เย็นบ่น้อมีเครื่องอำนวยความสะดวกเราบ่น้อครับ จั่งซี้นะครับ ก็ โอ้เว้าไปหลายก็สิอย่างนะครับ ผม วันนี้ก็สิมาเว้าเรื่องนี่ครับการเพาะปลูกนะครับ เตรียมถาดเพาะ ถาดน้อยนี่ ครับ เบอร์7นะครับ24ถาดครับผม24กระถางต่อ1ถาดครับ แล้วก็จะมีถาดเบอร์ นี่ครับเบอร์10 คูณ 12นะครับ นี่ครับ10 คูณ 12 10 คูณ 12คือว่ามี กระถางเบอร์10นะครับ12นี่คือ กระถางอ๋อ กระถาง10อันนะครับมีช่องอยู่10อันแล้วก็12นี่คือเบอร์กระถางนะครับผม แล้วก็จะมี ของเบอร์9ครับนี่ครับ นี่ครับถาดเบอร์9 24 24คูณ9นะครับ24ก็คือหลุมครับ9ก็คือขนาดของกระถางนะครับที่เราต้องเตรียมกระถางมาใส่แต่ว่า มันมีแค่2อันนึงครับเพราะว่าเราไม่ได้สั่งมาเนาะผมว่าสิเตรียมไว้ก็เราไม่ได้สั่งมาก็เลยไม่ได้เตรียมนะครับ ตัวนี้ก็จะแยกมาไว้ก่อนนะครับ มันขวางทางเอาครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้บอกพี่บอกน้องไว้นะครับคือนี่ครับ เรานายจ้างเราสิเด็ดมาแบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถเอาไปช้ำได้นะครับ นี่ครับช้ำแล้ว รากมันจะออกตัวนี้นะครับ ออกตรงปลายนี่ครับรากมัน ออกแล้วก็พอออกรากปุ๊บก็จะแตกเป็นยอดอ่อนครับ เป็นยอดอ่อนขึ้นมาครับ หนึ่งใบนี่จะได้อยู่หลายยอดนะครับ3ยอด4ยอดนะครับแตกมาแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาประมาณ เดือนถึง2เดือนนะครับถึงสิ ใหญ่นะครับผม นะครับเราก็สิเด็ดไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เด็ดทิ้งไว้แบบนี้อาทิตย์หนึ่งครับให้มันแห้งครับ ให้แผลแห้งเลยนะครับ แล้วเราก็จะไป ปักลง ชำใส่วัสดุปลูกนะครับผมที่ผมเตรียมไว้นี่แหละ <coughs> นี่ครับ นี่คือวัสดุปลูกนะครับผม ที่ผมได้ผสมไว้แล้วนะ กำลังสิเอาใส่ ถาดครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิเร่งให้มันแล้วนะครับ แล้วก่อนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายอาจจะ ได้ปักชำนะครับผม เบิ่งกันไปเรื่อยๆเบิ่งกันไปยาวๆครับ อยู่กับ บ่าวธนาก็จะเฝ้า เบียร์จะเฝ้านายกันนะครับเด้อก็ถ่ายวนไปนี่นะครับให้เบิ่งให้ ฮู้ให้เห็นนะครับว่า เกษตร ไม้ประดับนะครับในอิสราเอลเพิ่นเฮ็ดกันจั่งใดน้อ แต่ก็จั่งที่ผมเว้ามาหลายคลิปก็คือว่าผมเฮ็ดผู้เดียวเนาะ สามคำกับอยู่ร้านนะครับผม อยู่ร้านนี่ผมจะได้ไปอาทิตย์หนึ่งก็อาทิตย์หนึ่งจะได้ไปมื้อหนึ่งครับไปเฮ็ดหยังรู้บ่ครับ ไปผสม วัสดุปลูกให้เพิ่นครับ เพราะเวลาลูกค้ามาซื้อเพิ่นก็สิมีกระถางให้เปลี่ยนนะครับคือกระถางนี่สิเป็นอีกราคาหนึ่ง ซึ่งเพิ่นก็สิ จั่งกระถางเบอร์7จั่งซี้ครับเพิ่นก็สิเอาดอกไม้3อันมารวมกันใส่ในกระถางเดียวครับ มันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับซึ่งรวมกระถางพร้อม ตัวนี้ก็สิ5เช็คบ่ครับนี่ครับ หนึ่งกระถางน้อย5เช็ค คันรวมกันสร้างกระถางกันเป็น15เช็ค แล้วก็สิมาเปลี่ยนกระถางกระถางก็ขึ้นอยู่กับความงามของกระถางนะครับผม ขึ้นอยู่กับความงามของกระถางครับ ว่า มันราคาจั่งใดนะครับผม นี่นะครับ คันเป็นกระบองเพชรแบบนี้ครับนี่ครับอันนี้ก็จะราคาสูงขึ้นหน่อยนึงครับ ผมก็บ่เข้าใจกันนะครับว่าเพิ่นคือมักกระบองเพชรกันนะครับนี่ครับ ผมบ่มักนะครับเพราะว่ามันขนมันปลิวใส่เราใส่แขนใส่ขาเขาเนี่ยมันแสบอีหลีครับ นี่ครับงามครับกระบองเพชรครับ เป็นก็จังหูกระต่ายนะครับ แต่ว่าความงามก็แฝงไปด้วยพิษร้ายนะครับ นี่แหละครับ นะครับ นี่ครับอันนี้ก็ปลูกฟังวันที่29เดือน11นะครับ ได้เดือนหนึ่งแล้ว นี่ครับ ก็สิปลูกวันนี้นะครับชนิดละกระถางนะครับ ชนิดละกระถาง นี่ครับสิ่งที่ผมบ่มักเลยนะครับผมบ่อยากใกล้ครับ มามือแรกครับบ่ฮู้ครับ เอามือจกเข้าไปครับโอ้ยคันเป็นหนองเลยครับผม ครับฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนะครับเด้ออันใดงามๆนี่อย่าคิดว่าเราสิบ่มีพิษครับ เรามีพิษนะครับ นี่ครับแต่ว่าคันนี้แบบนี้ครับนี่งามครับคันใส่กระถางแบบ กระถางงามๆ แล้วก็เราก็เอาหินโรยหน้านะครับ นี่ครับแล้วเราก็สีงามแบบนี้ครับ นะครับพามาเบิ่งกันที่ใส่กระถางใหญ่นะครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ งามบ่ครับสิมีหลายอย่างนะครับอันนี้จะมีคนสีทอง นี่เป็นคนสีแดงครับอันนี้ก็จะเป็นคนสีขาวครับผม นี่ครับ คือจังกระต่ายนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับสวยงามนะครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำ ที่บ่าวธนาบ่ได้ถ่ายคลิป ให้เบิ่งนะครับหลายมื้อแล้วแหละเพราะว่าฝนตกแน่ นายจ้างอยู่แน่ก็บ่ได้ถ่ายนะครับวันนี้ เรายังบ่มา เก็บสตรอเบอรี่แล้วยังบ่มานะครับ เลยสิมา อัดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน ครับ ถือโอกาสนี้นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อ เป็น ความรู้นะครับ ให้กับผู้เพิ่นบ่ฮู้เนาะสำหรับ ผู้เพิ่นยังบ่ได้มา เป็นการประกอบการตัดสินใจครับ ว่าเฮามาแล้วเฮาสิเฮ็ดได้บ่ แต่คนไทยเฮาเฮ็ดได้หมดแล้วครับ คนภาคใดก็เฮ็ดได้คือกันหมดแหละครับอยู่กับที่ใจเนาะ นี่ครับ ใจคนนะครับ เบิ่งเอาครับงามขนาด นี้ครับ ช่วงนี้มัน เราตัดปลายมาครับอันนี้มันตายนะครับ คือตัดปลายมาแบบสดๆแล้วไม่ให้ผมปลูกเลยซึ่งมันยังบ่แห้งพอมาปักปุ๊บมันก็สิเปื่อยนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ครับก็จะปักแบบนี้ครับ ปักลงปลายนะครับ ประมาณเซนหนึ่งครับ ถ้าเราปักหลายกับเปื่อยครับ เน่าถิ่มเลย ครับให้เบิ่ง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ